สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะก็คือนะคะหลายๆคนก็มีเรื่องปัญหาในการ ลดน้ำหนักนะคะลดสัดส่วนเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะจะบอกว่าตอนนี้น้ำหนักเราอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามกว่านะคะก็คืออยากจะบอกว่าคือเราอ่ะอยากจะทำ challenge ให้กับตัวเองนะคะยี่สิบเอ็ดวันนะคะว่าเราจะสามารถ ลดได้เยอะแค่ไหนนะคะแล้วนะคะแล้วเราก็จะไม่พึ่งยานะคะเนาะก็คือเนี่ยจะให้เพื่อนๆดูนะคะสัดส่วน <laughs> คือแบบเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างเผ็ดนิดนึงเป็นคนกินกินเยอะนะคะ challenge ยี่สิบเอ็ด วันก่อนวันเกิดนะคะก็คือวันนี้เป็นวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะแล้วก็เราจะเริ่มจากวันนี้เป็นวันแรกเลยเนาะก็คือวันที่เราอัดคลิปนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะเป็นวันเกิดเรานะคะแล้วเราก็จะมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรานั้นมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะที่เราทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่าเราอยากจะสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำคลิปแบบนี้เราก็จะแบบผัดวันประกันพรุ่งนะคะว่าอ้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายก็ได้เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยทำก็ได้นะคะก็คือเราอะเป็นคนที่น้ำหนักขึ้นง่ายมากแล้วก็เป็นคนกินเยอะเป็นคนชอบดื่มนะคะเนาะถ้าเกิดใครแบบว่าได้ได้ตามเป็นเพื่อนเราใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยได้ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าไปกินไปดื่มกับเพื่อนบ่อยมากแล้วก็กินอาหารแต่ละอย่างก็คือเราไม่ได้แบบว่าสนใจเลยนะคะว่าอาหารมื้อนั้นเราจะแบบว่าทำให้เราอ้วนหรือผอมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจในในตรงนั้นนะคะเราก็แบบว่าฉันหิวอ่ะฉันก็กินเนาะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะดิฉันนะคะก็เลยจะมาสร้าง challenge นะคะให้กับตัวเองนะคะยี่สิบเอ็ดวันก่อนวันเกิดมาดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะอันดับแรกนะคะดิฉันนะคะก็จะแบบว่า เล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้ก็คืออาทิตย์หนึ่งผ่านมาแล้วเราอะได้ทำการ if นะคะแต่ก่อนที่เราจะมาทำการ if เนี่ยเราได้เข้าไปฟัง ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะชื่อหมอหนึ่ง Healthy Hero นะคะก็คือเราให้เครดิตคุณหมอไปเลยเพราะว่ามันทำให้เรานะคะรู้จักกับร่างกายตัวเองก่อนก่อนที่เรานะคะจะลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายหนักๆแล้วเราก็จะสามารถลดน้ำหนักได้ซึ่ง คือพอเราเข้าไปฟังคุณหมอพูดอ่ะเราก็รู้สึกว่าเรามันทำให้ตัวเราอ่ะรู้จักกับร่างกายตัวเราแล้วก็มันทำให้เรารู้ว่าเรานะคะต้องการอะไรเนาะดังนั้นนะคะพอเราฟังไปเรื่อยๆมันทำให้เรารู้ว่าฉันควรจะกินอะไรฉันควรจะทำยังไงฉันควรจะจัดการอะไรกับร่างกายตัวเองจัดการยังไงนะคะหลักๆเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่สามสิบมิถุนาใช่ไหมเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะตื่นเช้ามาเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำ ดื่มน้ำในอุณหภูมิห้องนะคะแล้วก็เราจะชอบดื่มกาแฟแล้วก็ใส่น้ำมะนาวเป็นกาแฟดำนะคะใส่น้ำมะนาวอันนี้มันมันแล้วแต่คนนะว่าจะเห็นผลไม่เห็นผล แล้วก็เราทำการ if นะคะโดยการเริ่มทานถ้าเกิดวันไหนเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเริ่มทานตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะหยุดทานอีกทีตอนอ่าสองทุ่มหลังสองทุ่มนี่ก็คือแบบห้ามจับอะไรใส่ปากแล้วเนาะแต่ถามว่าบางทีมันก็มีหลุดไหมมีหลุดค่ะ เพราะดิฉันทำงานร้านอาหารนะคะ บางทีแบบมีอาหารแบบเศษอยู่แล้วก็แบบโอ้เจ็บจับจับใส่ปากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนมากก็จะเป็นของทอดค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราเริ่ม if มาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถามว่าเราเห็นผลไหมเราเห็นผลนะคะ น้ำหนักมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ขึ้นนี่ขึ้นพวดพวดเป็นกิโล แต่ว่าลงนี่ลงทีละขีดสองขีดถูกไหมคะทุกคน แต่พอลงมาปุ๊บ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย สิ่งที่เราทำอ่ะ มันเห็นผลจริงๆนะ มันทำน้ำหนักอาจจะลงเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราตัวเบาขึ้น อันนี้ก่อนหน้านี้นะคะ เราหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เกือบ ห้าสิบห้า เราเคยหนักสูงสุด ห้าสิบหก นะคะ ช่วงที่แบบว่าโควิดมาใหม่ๆเลย แล้วก็มันก็ทำให้เราแบบขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย แต่มันก็จะไม่ลงไปเกินแบบ ห้าสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย นานมากแล้วนะคะ ที่ดิฉันไม่เคยไปแตะเลขนั้นนะคะ เป็นปีสองปีแล้วนะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ แต่ถ้าเกิด น้ำหนักประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมวลกล้ามเนื้อเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรากระชับมากกว่าการมีไขมันถูกไหมคะ อย่างดิฉันเนี่ย ย้วยนะคะ ทุกคนดูนี่ หน้าท้องท้องปิ้นเวลานั่งนี่ก็เห็นพุงเห็นไหมเออเนาะ แล้วแขนอย่างเงี้ย แล้วขาหนีบอย่างเงี้ย เดินทีแบบขาแบบ <laughs> ขาเบียดกันอะเข้าใจปะ มันก็เลยจะทำให้แบบขาเราช่วงขาหนีบเราอะมันดำ ช่วงก่อนที่เราจะ if นะคะ เราน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ กว่าเกือบ ห้าสิบห้า เพราะว่าช่วง weekend เราจะดื่มใช่ไหมอย่างที่เราบอกนะคะ แต่ช่วงนี้เรา if มันก็มีหลุดดื่มบ้าง วันวันหนึ่งแก้วหนึ่งแต่ weekend ก็จะไม่ใช่แก้วค่ะ weekend ก็จะเป็นขวดขวดไปเลยนะ แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ เราจะกินแบบกินปกตินะคะ เราจะไม่กินแบบนับแคล เพราะว่าถ้าเกิดนับแคล เราก็จะแบบเดี๋ยวไม่มีแรงทำงานนะคะ เพราะเพราะดิฉันทำงานแบบ อ่าไถนาอะไรอย่างเงี้ย ใช้แรงงานนะคะ เป็นพวกใช้แรงงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันก็จะมาเริ่มจากการวัดสัดส่วนให้เพื่อนๆได้ เห็นกันก่อนเลยนะคะ บอกกับตัวเองด้วยนะคะว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยหลังนับจากเนี้ยนะคะ ดิฉันจะแบบกระชับร่างกายตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็น้ำหนักจะลงเยอะไหม หรือว่าถ้าน้ำหนักไม่ลงแต่ว่าสัดส่วนเราจะกระชับเพิ่มขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือก่อนเริ่มเนาะ ช่วงข้างๆเนี่ยนะ เวลาเราใส่พวกเสื้อในอย่างเงี้ย มันจะปิ้นเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหม มันจะปิ้นนะ เนี่ย โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย เวลาใส่เสื้อรัดๆเห็นไหม มันจะปิ้นออกมาอย่างนี้เห็นไหมทุกคน เออ เนาะ แล้วก็พุงนะคะ พุง อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงบ่ายแล้วนะ ก็คือเรากินข้าวแล้วอะไรเงี้ย มันก็ยังมีพุงอยู่ แต่ถามว่าวันนี้เห็นน้ำหนักตัวเอง ห้าสิบสาม ดีใจไหม ดีใจค่ะ เพราะว่าเมื่อวานน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เด้อทุกคน เออ นะคะ นี่นะคะ พุงก็จะปิ้นเนาะ แล้วก็อย่างช่วงแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม แขนดิฉันนะคะ ก็จะไม่ได้กระชับ นี่ต้นขาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้กระชับเห็นไหมพุง เออ เดี๋ยวเราจะมาวัดสัดส่วนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสะโพกก่อนเลยนะคะ เบย เขาวัดตรงไหนอะ ประมาณ สามสิบ เนี่ยค่ะสามสิบห้า สามสิบหกนะเห็นไหม เนาะแล้วก็ หน้าท้องนะคะ มาดูตรงช่วงหน้าท้องกัน หน้าท้องจะอยู่ที่ประมาณ อันนี้แบบไม่เขมวเลยนะ ตัวเธออยู่ที่สามสิบสามนะคะ สามสิบสามนะ แล้วก็ขึ้นมาตรงช่วงเอวช่วงนี้นะคะ เอวสามสิบค่ะทุกคน เมื่อก่อนดิฉันน่ะเอวยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะ ตอนนี้เอวขึ้นมาสามสิบเก่งปะล่ะ เออ เอวสามสิบนะคะ อกคงไม่ต้องวัดหรอกมั้ง เพราะว่ามัน <laughs> ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่กว่านะคะ มันติด มันติดฟองน้ำนะคะ มันก็เลยดูใหญ่ <laughs> แล้วก็มาดู ต้นแขนกันนะคะ รอบต้นแขน อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วนะคะทุกคน เดี๋ยววัดตรงกล้ามสิ เออ ฉันเป็นผู้หญิงมีกล้ามนะคะ อยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะจ๊ะ สิบนิ้ว นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้แหละค่ะในการฉันวัดถูกไหมอะเธอ ฉันเกิดมาฉันก็ไม่ค่อยได้วัดสัดส่วนตัวเอง เพราะว่าไม่อยากจะวัดเดี๋ยวตัวเองจะร้องไห้นะคะ คลิปนี้ก็พูดมากนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ ของวันแรกเนาะ ก็จะมาให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆนะคะว่า ก่อนเริ่มต้นนะคะ สารร่างดิฉันนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ อ่า ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากนี้นะคะ จะ สารร่างเพกว่านี้ด้วยความไม่มีวินัยของตัวเองหรือว่า จะฟิตกว่านี้ด้วยความที่ตัวเองมีวินัยนะคะ เดี๋ยวก็คอยติดตามกันนะคะ จะพยายามลงคลิปนะคะ แบบทุกวันเพื่ออัปเดตกันวันต่อวันไปเลยว่าวันหนึ่งอ่ะดิฉันทำอะไรบ้างเนาะนะคะ ก็กินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ก็คืออย่างที่เราบอกนะว่าเราทำ if นะคะ กินตั้งแต่ หลังบ่ายโมงครึ่งจนแล้วก็ หยุดกินนะคะ ตอนสองทุ่มหลังสองทุ่มคือห้ามจับอะไรใส่ปากเลยแค่ดื่มได้แต่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆอีกทีนึงเนาะนะคะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการออกกำลังกายกันด้วยแหละ แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะ จะเริ่มพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้แค่มา เสนอหน้าเสนอตัวเฉยๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ